กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องของปลายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศเป็นยินดีเบิร์ดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้พี่น้องก็มีข่าวดีเนาะข่าวดีที่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนาะ บ่าวจิตก็สิขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ชื่อของเพิ่นก็ชื่อว่าแม่สวยเนาะเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่าวจิตจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยให้ไปช่วยเหลือยายปิ่นเนาะก็หลายๆคนอาจจะฮู้เนาะว่ายายปิ่นเป็นไผเนาะพอดีว่าบ่าวจิตก็เคยไปสัมภาษณ์เพิ่นแล้วหั้นนะพี่น้อง ก็มื้อนี้บ่าวจิตก็ได้ซื้ออัน มาม่าเนาะเป็นปลากระป๋องแล้วก็ขนมนมเนยพร้อมพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นเงินอีกจำนวนหนึ่งเลยพี่น้อง ก็สิไปมอบให้ยายปิ่นเนาะก็ดีใจนำเลาพี่น้องเอ้ย เจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็ไปติดตามมาชมกันเนาะโอเค เจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจิตก็มาเฮือนแม่เฒ่าปิ่นเป็นที่ห้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิเอาอันขนมเนาะข้าวต้มขนมเนี่ยเอาขึ้นไป ไว้ให้เพิ่นอยู่ทางเฮือนเนาะก็อ่าน้องดาน้องดา <laughs> เอาขึ้นไปด้วยฮะเอออ่ะใส่ให้งานแดกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> โอเคนี่ก็จะ จ้าจ้าโอเคโอ้ ให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยในบ้านนี่พี่น้อง <laughs> เอาขึ้นเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า อืม โอเค ตอนนี้บ่าวจิตก็ สิขึ้นไปทางเฮือนเพิ่นเนาะสิขออนุญาตขึ้นไปทางเฮือนเพิ่นแม่เฒ่าขออนุญาตขึ้นทางเฮือนนี่เด้อ เจ้าเจ้า เจ้าเพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีพี่น้องเอ้ย อ่าแม่เฒ่ากับหลานเด้อสบายดีเจ้า
เออสบายดี
เจ้า เจ้าเจ้า เจ้าโอเคเนาะ
อืมแม่เฒ่ากับหลานนี่แหละ
เจ้าเจ้า
แท้
เจ้าก็อยู่เฮือนที่แม่เฒ่ามานี่
อืมอยู่เฮือน
บ่ได้ไปไสมื้อ
อ๋อ
อืมบ่ได้ไปไสเมื่อย
อ๋อ ก็คืออยู่เฮือนคุมื้อเนาะ
วานนี้ไปหากิน
วานนี้ไปตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้งบ่
หอกบ่ได้ไปตึกในนานี่แหละ
อ๋อก็คืออัน
อืม
เอาอันขออนุญาตถามเนาะบางทีอันพี่น้องที่เข้ามาใหม่เนาะบ่ทันฮู้ชื่อนะก็คือแม่เฒ่าแม่เฒ่าปิ้นเนาะแม่เฒ่า
เจ้า
แม่เฒ่าปิ้นแล้วก็ อันน้องหยังน้อง
คิด
น้องคิด
โดย
อืม เจ้าเจ้าเจ้าก็คืออันอยู่บ้านศรีสว่างเนาะ
โดย
ศรีสว่างเมืองไชภูทองบ่
โดย
อืมเจ้าก็คือกินข้าวกินน้ำได้ไหมถามมานี่
บ่ทันกินบ่มีแนวกิน
หากันแล้วหากันแล้วเฮ็ดเวียก
บ่ ได้เห็นเวียกเฮ็ดเฮ็ดเวียกหยังล่ะ
เฮ็ดหัวงัวออกงัวเข้าสวน
อืมเฮ็ดหัวป้องงัวเข้าสวนบ่
โดย
อืมอืมอืม ก็คือน้องด่านนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะคือเว้าเนี่ยเนาะ
โดย
ก็คือออกมาซอยแม่เฒ่าเลี้ยงเลี้ยงงัวรับจ้างเนาะว่าได้ก็
โดย
อืม
จ้างกินข้าวนี่บ่มีบ่มีข้าวน่ะ
เจ้า เจ้าเป็นจั่งใดข้าวเบิดได้ไหมเฒ่า
เบิดแต่หึง
เอ้าลูกก็บ่ได้ซื้อมาเนาะ อืม
เบิดแต่หึงข้าวน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าก็มื้อนี้เนาะแม่เฒ่าเนาะก็
อ่า
มีอันผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อ่า
เพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละแม่เฒ่าเอ้ยเพิ่นก็อันแม่สวยเนาะก็แม่สวยคือเก่าแหละแม่เฒ่าเออเพิ่นได้อันส่งเงินมาให้ลูกนี่แหละซื้ออัน
เออ อ่า
อัน ขนมเนาะขนมแล้วก็นม แล้วก็เป็นปลากระป๋องแหละมาม่าเนี่ยแม่แม่เฒ่าเอ้ย ก็ดีใจเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืมดีใจแหล้วเพิ่นช่วยเพิ่นชู้
ก็ เจ้าก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออ เออ เออเพิ่นจน คิดคิดเบิ่นเห็นคุณทุกข์ยาก พอได้กินนำเพิ่น
เจ้า
ได้แต่เฮือนอยู่นั่นแหละ
อืมก็คือบ่มีเฮือนเอ้าเฮือนนี่ใช่ไหมเฒ่า
เฮือนเขาหยังวะ
เอ้า บ่แม่นเฮือนเจ้าบ่ซะ แบบคือมาอาศัยเฮือนเขาเจ้าอยู่บ่
อืม เอาแต่เพิ่นเออเอาแต่
ก็คือเฮือนเฮือนแบบนี้เพิ่น ให้อยู่ตลอดบ่ใช่ไหมเฒ่าเพิ่นให้อยู่ตลอดบ่
บ่ได้อยู่ตลอดแหละเขามีคนมาลูกเขามาอยู่เขาก็อยู่แหละ
อืม
ของเขาก็มีลูกมีเต้า
เขาเจ้าก็เฮือนนี่เฮือนเป็นเฮือนเฮือนพี่น้องบ่เดี๋ยวนี้
อืมอืมอืม
เฮือนพี่น้อง
เฮือนพี่น้อง
อืม
บ่แม่นเฮือนข้อย
อืม ก็คือดินเฮือนนี่บ่มีบ่ ทั้งดินทั้งเฮือนบ่มีบ่แม่เฒ่านะ
อืม
ก็คือมาอาศัยดินเขาเจ้าอยู่
อืม
ดินพี่น้องอยู่บ่ได้ก็เนาะ
อืมอืม เขาอยู่
อืมเออ ก็คือมื้อนี้เนาะแม่สวยเนาะเพิ่นก็ได้อันส่งเงินมาให้ลูกนี่แหละ
อืม
จำนวนหนึ่งเนาะให้ซื้อ ขนมนมเนยแล้วก็เป็นเงินอีกจำนวนหนึ่งได้ไหมเฒ่า
อืม
อันสิมาแม่สวยบอกว่าสิให้ลูกนี่มอบให้แม่เฒ่าเนาะเจ้า
ข้อยผัดลืมเป็นได้หัก
เจ้าเจ้าเจ้า
ลืมเป็น
หูก็บ่ได้ยินตาก็บ่
หูก็บ่ได้ยิน
อ๋อ
ตาก็บ่ได้
ตาผัดบ่เห็นหุ่ง
เดี๋ยวนี้หูก็บ่ได้ยินติ
โดยบ่
ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งติแม่เฒ่าอื
บ่ค่อยเห็นหุ่ง
ม
คันอยู่เมืองไทยน่ะข้อยเห็นหุ่งเด้
เอ้าอยู่เมืองไทยบ่ได้เห็นหุ่ง
ได้จังว่าเห็นหุ่งเห็นหุ่งแล้วอันมันมันมีโรงหมอชื่อยาหยอดหั่นเด้
อืมเอ้าแม่เฒ่าเคยไปเมืองไทยบ่
ผากเขาน้องชายอันนั้นเขาผากมาให้และยาหยอดอันเป็นหลอดนั่นมันเลยแจ้ง
อ๋อ อื
อันนี้มาอยู่พี่ไผสิไปจังไดคือข้อยเว้าให้ฟังหั้นเด้อันเฮ็ดใบสำมะโนครัวหยังก็ไปซักยาหยังเขาบ่เห็นซักให้เราบ่มีอยู่ซื่อๆ
ม บ่บ่มี บ่มีสำมะโนครัวแม่นบ่ได้ซักยาบ่อืม
อืออือ น่ะก็บักอันนี้
คนเถื่อนที่ก็คือน้องๆก็คืออั่น
เป็นคนตกหล่นแหละ
เจ้า
ก็บ่มีแหล้วบ่มีเงินเฮ็ดเขาก็อยากได้สามพันบ่เขาแล่นให้ก็ได้
อืม อ๋อถ้าถ้าได้นั่นสำเนาสำมะโนครัวนี่สามพันเนาะ
อืมเท่านั้นแหละก็บักอันแต่สองคนนี่เทื่อบ่เห็นข่อยแล้วบักอันนี้แหละเป็นคนตกหล่นแหละแล้วเจ้าอย่าถิ่มมันเด้อเอาไปอยู่นำเพิ่นเด้อ
อื ม แม่ โอ้
<laughs>
แม่เฒ่า
ย้านอัน
บ่เป็นหยังดอกแม่เฒ่าก็แม่เฒ่าก็อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปโดนๆ
มัน เออมันส่องหาบ่เห็นได้หล่ะเอ้ย
อืมเนาะแม่เฒ่าก็เว้าเป็นตาสงสารเนาะ
อืม เออ
ก็คือสิได้แม่เฒ่าก็คือมีเนาะแม่ช่วยเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยถ้าเป็นถ้าอยู่ไทยเนาะถ้าอยู่ไทยก็สิรับไปอันอันอยู่นำเพิ่นว่าแม่ช่วยเพิ่นบอกนะเพิ่นรู้โตน
เออ เออ เออโอ้ยเอาไปก็สิไปได้ข่อยได้ไปได้
เออ จะไปบ่คำว่า
ไปไปข่อยไปแล้วข่อยไปกับหลานข่อยไปแล้ว
เออ
อีหลีคันมีผู้เลี้ยงผู้เกื้อข่อยสิไป
จ้า
ตายซะก็อย่า
อืมเนาะแม่เฒ่าเนาะ
หามเอ้ย อีหลีนี่อยู่ไปทุกข์ยากเนาะลำบาก
อืมๆๆๆอ๋อเพิ่นว่าแม่
หือ หากินหากินเอง
เจ้าๆๆ
อืมคือเจ้าเห็นนี่แหละ
เออโอเคเนาะแม่เนาะก็แม่เฒ่าอ่ามื้อนี้น่ะลูกสิมอบเงินให้แม่เฒ่าเนาะเป็นเงินเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทเนาะก็เป็นเงินอันของแม่สวยเนาะแม่เฒ่าเนาะโอเคอ่ะแม่เฒ่ารับเอาเด้ออ่าก็ขอบบุญขอบคุณอันแม่สวยเนาะ
อืม อืม โดยเออโดย เออโดย เออขอบ
เจ้าๆเจ้า
ขอบใจขอบมกขอบใจเด้อแม่ช่วยให้หั่งให้มีให้กว้างให้ขวางให้เบิ่งแยงไปนี่แหละสิไปอยู่นำเด้อ
<laughs> เจ้า
<laughs> มาเอาไปอยู่นำแน่ทุกข์แท้ๆเออ
เจ้าก็ดีใจเนาะแม่เนาะก็ดีใจเนาะเจ้าเจ้าเจ้าก็แม่ช่วยเบิ่งก็
สาธุเออดีใจแหละเออ เออ
เพิ่นก็สิยิ้มเลยแม่ช่วยอันแม่เฒ่าเอ้ย <laughs> แม่เห็นแม่เฒ่ามีรอยยิ้มเนาะ
อยากขอตั้งแต่เสื้อห่มแพรห่มหั้นแหละล่ะเอ้ยบ่มีอีหลีเดะ
จ้า อืม ก็คือชงเสื้อนี่ก็คือมันบ่มีบ่
เออ เออ
อืม
บ่มี
เจ้าเจ้าเจ้า
ผ้าห่มผ้าแพรเสื้อชาติก็บ่มี
อืมๆ
อืมอันนี้เด้อนี่เด้อผู้ตาดีเด้อนี่เด้อนี่ๆๆอืมอืม
<laughs> เจ้าเก็บไว้เนาะเก็บไว้ซื้อหือซื้อยากินเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออซื้อแต่ยาแหละซื้อแต่ยากินเพิ่นว่าสิมาเอาไปอยู่นำสิไปโลดบ่ได้ยะอันนะบ่ได้ของได้ค่าบ่มี
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว เออเพิ่นนะเพิ่นว่าก็โอ้ยคำอยู่ไทยนี่อยู่ไทยเจ้าอยู่ไทยนี่ก็ว่าสงสารแม่เฒ่าเนาะเพิ่นก็อยากเอ้ยมันอยากเอามาอยู่นำอยู่สงสารแม่เฒ่ากับหลานเนาะน่ะ
เออ บ่มีพี่ช่าง อืมมันก็เข้าโรงเรียนหอ
<laughs> น้องหล้า
ป.ห้า
อยู่ ป.ห้า ติ
อยู่ปห้าคันแม่นอันบ่ออกก็มสองแล้วปีนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
หากบ่มีเงินซื้อถุงซื้อเสื้อเอาในใจ
ก็คือบ่ได้อั่นเข้าโรงเรียนเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออซื้อ ซื้อปึ้มซื้อโชมันไปเรียนไทยไปได้
อืม เจ้าเจ้าก็มื้อนี้นี่แหละแม่เฒ่าก็
อ่า
ซื้อปองปลามาให้กินคืออันเป็นจั่งใดคือว่าได้ยินข่าวว่าเจ็บท้องมื้อนั้นเซาแล้ว
เท่าแล้ว
เซาแล้วดีแล้วแม่เฒ่าดีแล้วอืมๆก็
เท่าแล้ว ไปโรงหมอบักอันนี้ไปซื้อยา
อ๋อ
เงินเอาให้นั่นแล้ว
อ๋อดีใจนำแม่เฒ่าก็คือเว้าหั้นแหละอ่า
อืมไปซื้อยาโรงหมอเออ หากต่อแต่บ่มีใบสำมะโนครัวเท่านั้นบอกว่าเอาเพิ่นพังแน่
ก็อ๋อ ก็คือเราได้เสียเงินหลายบ่ได้ก็เนาะ
อืม อืมเสียเงินหลาย
ถ้าเราบ่มีอันสำเนาสำมะโนครัวนี่เราได้เสียเงินหลายเนาะ
เออเสียเงินหลายคันว่าเราไปเออคันเรามีใบสำมะโนครัวไปโรงหมอก็ห้าร้อยห้าพันกีบ
อื ม เจ้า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 
อืมโอ้เอาเป็นชาวสามสิบพุทธหมด
เจ้าอืม
จักสิสิไปขอแต่เขาหั่นแหล้วสิไปรับเขาเขาได้มื้อนี้
เจ้าเอาไปเข้าใช่ไหมเฒ่าคำว่าไปเอาข้าวนะ
บ่มี เออ สิไปรับเขา
คือไปรับข้าวอยู่ไส
เรือนป้า
เรือนป้าบ่
เออจักถ้วยสองถ้วย
อืมเจ้าก็
หากฝนตก
น้องหล้าเป็นจั่งใดน้องหล้าเลี้ยงงัวบ่ซุมื้อนี้เลี้ยงงัวคุมื้อ
โดย
เลี้ยงงัวคุมื้อ
อืมเลี้ยงงัวเนาะซื้อ
อืมบ่ได้ดี
รับจ้างเลี้ยงงัวซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
ได้ข้าวบ่ได้ก็เนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ได้กินพี่ซังยังช่องป่องปองปลาน่ะเพลงว่ากินบักอันนี้
เจ้า เอ้ายังบ่เบิดบ่เดี๋ยวนี้
ยังช่องป่องยังวะ
ก็แต่ลูกมาเอาให้เมื่อก่อนยังบ่ทันเบิดบ่โอ้ยเนาะ
มันยอมกินมันคิดบ่มีเงินซื้อนั่นแหละ
ยอมกินบ่ โอ้ยตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย
อา
คือจักจักมื้อแล้วแม่เฒ่า
จักมื้อตั้งแต่เดือนหลังพู้น
โอ้ยกระป๋องปลาเนาะ
ก็เดือนสิบอันนี้ก็จะค่ำแล้วซั่น
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
จั่งเห็นหน้าหน้ามา
ปอง เอ่อบ่จิตก็บ่ได้มาโดนเติบได้พี่น้องปองปลาของเพิ่นก็ยังบ่เบิดเพิ่นว่ายอมกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
เออ เว้าซื่อเด้อข้อยคนซื่อ
อื ม
ยังสองป่อง มันว่าสิกินแต่ป่องหนึ่งก็ยังป่องหนึ่ง
อืมกินโลดน้องหล้ากินโลดนี่ก็
<laughs> มันยอมกิน
เจ้าเจ้าเจ้าก็คือเนี่ย
อาบน้ำแล้วว่าสิไปยืมเขา
อืมยืมข้าวไปได้ไหมเฒ่าข้าวอันข้าวอันข้าวสาข้าวเปลือกนี่บ่ข้าวสาร
ข้าวสารนั่นแหละจักอัน
อ๋อไปเอาข้าวสารมาบ่
สองสามถ้วยเออ
อืม
พอได้กินสิบมื้อคืนนี้ก็ต้มกินกับหลาน
โอ้ยเนาะ
เออข้อยบ่ตั๋วดอกข้อยน่ะหึข้อยบ่เคยตั๋วเคย
ต้มข้าวกินเนาะ
เออ
สินึ่งกินได้เหรอคือบ่นึ่งกิน
มันบ่มีเด้
อ๋อ
เบิดแต่เจ้าเจ้าเอามาให้ก็หาก็ก็หมดแหล้วได้เดือนหนึ่ง
อ๋อก็คืออั่น
อืม
ข้าวเอามาให้นี่บ่บ่นึ่งเนาะอืมมีแต่ต้มกินยอมกิน
ยอมกินอือ
อืมสองสองอันแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่ากับหลาน
ต้มกิน อา
หลานชายอยู่เรือนสองคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
มันนี่แหละเฮ็ดให้กิน
อ๋อ
คันว่าบ่เป็นเด็กกำพร้านี่มันไคเดะอันนี้กำพร้าพ่อแม่ก็บ่มี
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยอมกินเนาะพี่น้องเนาะย้านมันเบิดเพิ่นว่า
อา อาย้านมันหมด
อืม
จังว่ามื้อนี้ละหมดมื้อนี้ละหมดหมดแล้วว่าสิสิไปอันนั้นสิไป <laughs> สิไปยืมข้าวป้าแล้วกับข่อยก็ยังมีห่อหนึ่ง
อืม
มื้อเช้านี่ข่อยกินห่อหนึ่งข่อยยอมกิน
มีก็คือมีอัน
อันมีอันนี้แหละมีเจ้ามาให้นี่เออ
ฮะ ทั้งทั้งมีตั้งแต่จักจักมื้อเด้อจักยังบ่ทันเบิดเด้อติแม่เฒ่าอ๋อเนาะเพิ่นยอมกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ยอมกินยังว่า ความทุกข์หลายเอ้ยความสุขความทุกข์
หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่จิตเอามา
เออ
ให้เราสุดก่อนครับพี่น้อง
อืม
โอ้คำ
ก็บอกชื่อแล้วข่อยนำป้องป้าก็ยังจองป้องร้านว่าอีแม่สิขึ้นไปกินข้าวล่ะ
อืม จ้าๆๆ
กินปองหนึ่งมื้อละอื่นมีกระป๋องหนึ่ง
ก็มื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้บ่ทันได้กินมัน
ข้าวเช้าเด้ซะ
แต่เช้าน่ะกินข้าวกับหมี่ข่อยน่ะ
กินข้าวกับหมี่
โดย
บักอันนี้จะกินก็ยังต้มหมี่แล้วกินบ่ได้บ่ได้มีข้าว
อืม ตอนเว็นก็ยังบ่ทันกินข้าวติเดี๋ยวนี้ติ
ยัง
อืมเนาะ
ต้มหมี่แล้วก็กินต่างข้าว
น้องดาก็ยังบ่ทันใหญ่เนาะคันน้องดาใหญ่ก็ไคอยู่
คันแม่นบักอันนี้ใหญ่ก็ไคนะ
อืมเนาะ
มันบ่ทันใหญ่มันหาก็ได้สิบปลายปีหนึ่ง
อยู่กับหลานสองคนเนาะ
อยู่งอมๆแง้มๆสินะ
อืม ก็สงสารเนาะลูกก็สงสารแม่เฒ่าอยู่เนาะ
แม่นนั่นแหละเออ เออ
เจ้าก็จั่งใดก็เอาใจช่วยเด้อแม่เฒ่าเด้อก็สู้ๆนะแม่เฒ่า
เออโดย
เจ้าก็ท้ายนี้ก็คือเว้าได้ขอบบุญขอบคุณแม่ช่วยหลายๆเนาะเจ้า
เออ ขอบใจเออแม่ช่วยให้อยู่ดีมีแรงสาธ
เจ้า เจุ้า
เออให้กว้างกว่านี้
เจ้าก็คือก็
อืม
โอเคเด้อซะแม่เฒ่าเอ้ยน่ะลูกก็สิได้ขอตัวกลับเด้อซะ
อา
ก็ขอให้อันครอบครัวเนาะก็ขอให้แม่เฒ่ากับหลาน
เออ
สู้ไปเนาะ
เออ
สู้ไปนี่แหละก็เจ้าก็เป็นกำลังใจให้นี่แหละก็ลูกก็ช่วยหยังได้บ่หลายเนาะก็ช่วยส่ำที่ลูกช่วยได้นี่แหละ
เว้าแนวนั้นแล้วว่า เอ อบ่หลายแม่ก็บ่ได้เว้าหยังแต่ว่าคือแม่เว้าให้ฟังนั่นแหละ
เจ้า เจ้าก็
เออ
ให้อัน
อา
ครอบครัวของแม่เฒ่าเนาะสู้ต่อไปแล้วก็ขอให้แม่เฒ่าแข็งแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงน้องหลาก็สู้ๆเด้อแม่น้องหลาเด้อ
เลย เลยมานั่งขัดสมาธิ
เบิ่งแยงแม่เฒ่าต่อไปเด้อน้องหลาเด้อ
เลย
เจ้าเจ้าอ่าสู้ๆสู้ๆเอา
สาธุแม่ช่วยีเอ้
สบายดีเด้อสบายด เจ้า
ยอยู่ดีมีแรง
เจ้าเจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับการมอบของให้ยายปิ่นเนาะกับหลานชายเพิ่นเนี่ยพี่น้องบ่จิก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เราก็ดีใจเลยพี่น้อง <laughs> ก็ก่อนอื่นเนาะบ่จิก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็ชื่อว่าแม่สวยเนาะบ่จิก็สิขออวยชัยอวยพรให้แม่สวยมีสุขภาพแข็งแรงเนาะโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาใกล้เด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะขอให้แม่สวยอายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุเจ้าก็ก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดบ่าวจิตก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ท้ายนี้บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับแหละพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามบ่าวจิตและให้กำลังใจบ่าวจิตเนาะและบ่ข้ามโฆษณาบ่าวจิตบ่าวจิตก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ท้ายนี้บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับแหละพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี